<laughs> กินเสร็จแล้วทำไม
นอน
เออ ใส่เพลง เนี่ย ตรงนี้ไม่กว้างกว่าเหรอ
ถูกแน่นอน
เออนะ ที่ถูกหัวคนน่ะ เราภาวนาว่าคืนนี้ให้ฝนตกแรงๆ พวกเราจะอยู่อย่างสบายเลย
เอาบอล
เดี๋ยวโดนเหรอ โดนนิดเดียวพี่เจ๊ก็
เอาป๋า
โดนหัวคุณย่าขึ้นมา ขอโทษแต่ว่ายังตีอยู่ที่เดิม อันนี้ตำตอม ไอ้แง่แง่รับได้รับได้ไม่เจ็บขำแดงเลยกู
เนี่ยมันพูดยังไงมาหายกว่าบอลละ
คุณย่า เฮียคุณย่าเดินมาก่อน
จ้ะ รับไปได้เนาะ โอ้
เอา รับไปได้ รู้
เดี๋ยวคุณยายจะเอาเตียงมาไว้ตรงนี้ จะเอาเตียงมาไว้ตรงนี้ดีกว่าเลยเว้ย